เริ่มต้นจากกล่องแรกนี้ก่อนนะครับแจ้งก่อนนะ F90 ทุกกล่องนะครับเป็นสินค้าพรีเมียมบันไดหรือ P-Bandai นะครับตัวมาตรฐานเนี่ยเขาจะถูกทำออกมา2สีด้วยกันก็คือสีมาตรฐานตัวนี้ น้ำเงินแดงเหลืองขาวสไตล์กันดั้มทั่วไปกับอีกเครื่องหนึ่งก็คือ F90 เครื่องที่2จะเป็นสีม่วงนะครับเดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูอันนั้นผมไม่ได้ซื้อมาโดย F90 เครื่อง2นะครับหลังจากที่ถูกขโมยนะครับก็ถูกเอาไปดัดแปลงเปลี่ยนสภาพให้เป็นเครื่องนี้และหลังจากที่เครื่องนี้ถูกทำลายซากของมันเนี่ยก็ถูกนำกลับมาบูรณะซ่อมแซมและเปลี่ยนมาเป็น ตัวนี้เรามาดูภายในกล่องนี้ก่อนนะครับ มันเป็น P-Bandai ทั้งหมดนะ ก็สไตล์ของ Master Grade นะครับ อันนี้เอาให้เป็น decal น้ำด้วยเหรอ จากที่ตาดูน่าจะเป็น decal น้ำนะครับ ปกติจะเป็นสติกเกอร์ซีล มีทั้งหมดกี่แผงนะแผงที่1แผงที่2ไม่ใช่เลย มีทั้งหมดกี่ห่อนะห่อที่1ห่อที่2ห่อที่3ห่อที่4ห่อที่5ห่อที่6แล้วก็ใบประกอบ โอ้ซึ่งเป็น เฉพาะนั่นสิน่าสงสัยนะ เป็น P-Bandai ที่หน้ากล่องเป็นสีนะครับแล้วก็ใบประกอบก็ มีสีด้วย สวย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แผงสติกเกอร์อีก2ชุด12แผงนะครับ เรามาได้ดูกันครบไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครบเป๊ะโอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้ การประกอบก็ไม่ได้ยากมากนะครับ อารมณ์ความรู้สึกก็เหมือนกับตัว เหมือนกับต่อตัวไทเกตสเกล 1:144 ที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ชิ้นส่วนเยอะกว่า 1:144 ทั่วไป แค่นั้นเอง ก็สมกับเป็นสเกล 1:100 Master Grade นะครับตัวนี้ก็มีการแบ่งชิ้นสี ค่อนข้างละเอียดนะดูนะครับ ในจุดที่แบบลึกๆก็มีการแบ่ง สีออกมาดีมากนะครับ เก็บรายละเอียดได้ดี เกือบทุกจุดเลยนะ ทำได้ดีเลยแหละก็สมกับเป็น 1:100 นะแต่ผมก็ไม่ได้ต่อ 1:100 มานานแล้วนะไม่รู้ว่า 1:100 อันอื่นอ่ะ มันจะดีเท่านี้หรือเปล่านะแต่ตัวนี้ผมถือว่าผมโอเคเลยนะ จุดขยับก็ดีนะครับ สมกับเป็นสเกล100อ่ะ ตรงส่วนโล่ก็มีการแบ่งชิ้นสีมาดีนะครับอันนี้เป็นแพ็คแมกกาซีนปืน นี่ครับแบ่งชิ้นสี ตรงนี้3ส่วนนี้แยกมาเลยนะเหลืองน้ำเงิน ขาวแดงมากันครบนะครับ ประกอบง่ายเห็นไหมครับเป็น snap fit หมด จุดขยับก็ดีนะครับ ได้ขนาดนี้เลยนะขาเนี่ย ก็สมกับเป็นสเกล100นะ